สวัสดีครับ เราอยู่กันในซีรีส์การวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจด้วย Power BI ใน EP นี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องการออกแบบการแสดงผลอย่างมีประสิทธิภาพบน Power BI นั่นเอง ซึ่งสามารถเรียนรู้กับผมครับ บีม กิติพงศ์เจ้าของเพจ Data Protein และผู้เขียนหนังสือ Power BI ครับ ซึ่งในคอร์สนี้ครับ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบการแสดงผลใน Power BI คนที่เหมาะกับการเรียนในคอร์สนี้จะต้องมีพื้นฐานมาในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าข้อมูลจะ transform มายังไง จะเขียนสูตรยังไงเพื่อจะรองรับการแสดงผลในรูปแบบต่างๆ ถ้าใครยังไม่มีพื้นฐานครับ สามารถเรียนในคอร์สก่อนหน้านี้ได้เลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ยังคงใช้ตัว Power BI Desktop กันเหมือนเดิม ซึ่งใช้งานได้ฟรีๆเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการทำอาหาร จะเห็นว่าเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว Mix Material เรียบร้อยแล้ว Cooking เรียบร้อยแล้วถูกไหมครับ แต่ว่าอาหารของเราอร่อยมากๆ แต่จัดจานไม่สวย ก็อาจจะทำให้ผู้คนครับไม่สนใจอาหารของเราก็ได้ แต่ในคอร์สนี้ครับ เราจะเรียนรู้กับการจัดจานทำอย่างไรให้สวยบนข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและ Insight ของทางธุรกิจได้ ถ้าพร้อมกันแล้วพบกันใน chapter ถัดไปได้เลยครับ